งานเช้านี้นะครับ อันนี้ก็ CLS คันนี้ยางแตกนะฮะ เดี๋ยวรอเปลี่ยนยาง รอยางมาถึงก่อน ส่วน Honda Jazz คันนี้ก็ ลูกค้าแจ้งมาว่าเกียร์มีปัญหา มีเสียงดังระหว่างออกตัวนะฮะ แต่ผมตรวจเช็คแล้วไม่ใช่เกียร์นะ เป็นแท่นเครื่องนะครับ แท่นเครื่องขาด ก็ทำการเปลี่ยนแท่นเครื่องละ เดี๋ยวก็ทดสอบลองวิ่งดู แล้วก็ส่งงานกันต่อ อันนี้ก็เจ้าพอเชียงของนะครับ มาเปลี่ยนกันชน ใส่กันชนของ Option 4 Wheel นะครับ อันนี้ก็ เปลี่ยนยางเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ภายในร้านนะครับ นี่ก็เป็นพวกของแต่งพวกน้ำมันเกียร์ฟอร์ดแท้นะฮะเนี่ยเบิกศูนย์หมด พวกนี้ก็เป็นเครื่อง flushing น้ำมันเกียร์ เบรกแต่ง โอ้เยอะแยะไปหมด นี่ก็เป็นพวกยางนะครับ เนี่ยรอบร้านนะครับ นู่นก็ยางโยโกฮาม่ายางฮันกุก ข้างบนก็ชั้นเก็บอะไหล่ ข้างบนที่เห็นกันนี่เครื่องยนต์ฟอร์ดนะครับ ของศูนย์นะครับเนี่ย เครื่องเบิกใหม่ศูนย์แท้เลย เครื่องเกียร์มีครบ อันนี้มาอีกคันหนึ่ง นี่ก็เบนซ์งานซ่อมเกียร์นี่แก้ไขเรียบร้อยละ มันเกียร์รั่ว มาต่อกันด้านหลัง นะครับ อันนี้ก็ BMW G20 ลูกค้า บอกว่าโช้คเดิมมันแข็งไป โอเค ก็ทำการเปลี่ยนโช้คใหม่เป็นของ Headright นะครับ อันนี้ก็ m ิ X 2024 รุ่นใหม่ล่าสุด ออกศูนย์มาเลย อันนี้ก็ทำเกี่ยวกับ เปลี่ยนโช้คโหลดเตี้ยนะครับ แล้วก็ย้ายเบรกของอีกคันหนึ่งมาใส่ของรถลูกค้าเช่นกันนะครับ อัปเกรดเบรกโช้ค อันนี้ก็ เชฟโรเลตแคปติว่าคันนี้น้ำมันรั่วซึมทั้งเครื่อง ยกเครื่องลงมาทำนะครับ อันนี้เรารออะไหล่ สั่งไว้เรียบร้อยแล้วที่ร้านเราทำหลายอย่างเนาะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างทำหมด อันนี้ก็ของ Ford Everest ที่ 5 นี่รถจมน้ำต้องประกอบเครื่องใหม่ รถอยู่ข้างนอก อันนี้ก็รออะไรนะฮะนี่เสียเวลาหลายวันหน่อย ขาเล็บแน่นอน อันนี้ก็ลูกค้าชาวเยอรมันขับรถเที่ยวทั่วโลกนะครับ นี่เกียร์พัง ช่วงล่างพัง เข้ามาให้ซ่อม ก็วันนี้น่าจะได้ขับออกจากจังหวัดเชียงรายละ เพื่อไปเดินทางท่องเที่ยวต่อนะครับ ช่างใหญ่จัดให้ นี่เป็นรถบ้านนะครับเนี่ย ขับเที่ยวทั่วโลกเลยสะใจมาก อันนี้ก็ฟอร์ดเครื่อง 2.2 อันนี้ก็มีแก้ไขพวกท่อลงท่อร่วมอะไรเงี้ยครับ นี่ของเทอร์โบอีกคันนะ ไม่ใช่คันนี้นะ เดี๋ยวเจ้าของเห็นจะตกใจ อันนี้ก็อุด EGR รีมง remap มีครบเลยนะครับ อันนี้ก็เครื่องฟอร์ด 3.2 อีกคัน อันนี้ชาร์ปอะไร ยกลงเมื่อเช้านะฮะ เดี๋ยวเย็นๆค่อยว่ากัน ว่าตอนนี้คันนี้ก็มาเชื่อม torque นะครับ อันนี้เชื่อม torque แล้วก็แก้ไขฝาหน้ารั่วซึม เนี่ย หลายอย่างโอ้เสื้อวาล์วน้ำน่าจะได้เปลี่ยนสนิมเต็มไปหมดเลย แล้วก็อ่างน้ำมันเครื่องรั่วนะฮะอันนี้คันนี้เขาไปซ่อมมาก่อนละแต่ไม่จบนี่เชาะทอร์กที่ต้องเชื่อมนะครับ เนี่ยมันเป็นหมุดแบบนี้เราจะเชื่อมปิดตรงนี้ เพื่อป้องกันทอร์กขาดนะครับลูกค้าก็ใช้รถยาวๆไปสบายใจกว่า แล้วก็ ประมาณนี้ก่อนจริงๆมันมีอีกหลายรายการนะเนี่ย คันนี้ก็ เครื่องประกอบเสร็จแล้วแต่รอชุดไฟวินเกียร์นะครับ อันนี้มินิ ก็รอยกเครื่องใส่ซึ่งเครื่องยังไม่มา ตรงนี้ก็รถที่ร้านทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ไม่ใช่ทำไม่ทันนะฮะหลายๆคันก็ทำเสร็จไปแล้วนะแต่ลูกค้ายังไม่เอา อย่างรถเบนซ์นี่ก็ ท่อร่วม ID ทำงานผิดปกตินะครับอันนี้ก็ต้องรออะไหล่แป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้มาจอดตรงนี้ไว้ก่อน BM นั่นก็กล่องพัง Ford Everest ก็ระบบเบรกนู่นนั่นนี่ อะไรเนี่ยไททัน คันนี้ก็ เครื่อง overheat ฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกรถน้ำท่วมนะครับที่แก้ไขแล้วนะฮะรออะไรเช่นกัน นู่นในนู่นก็วอลโว่ นี่ก็น้ำท่วมเหมือนกันนี่ก็รออะไรนะฮะ ประมาณนี้แหละครับ โอเคก็สนใจจะใช้บริการใดๆก็ ทักทายเข้ามานะครับแล้วก็ แวะเข้ามาดูที่ร้านก่อนได้ส่วนคิวเนี่ยถ้าเป็นงานเครื่องนี่คงต้องจองคิวกันแหละครับแต่ถ้าเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนี่ไม่ต้องจองนะ อันนี้ walk in เข้ามาได้เลยลิฟต์เรามี11ตัวนะครับช่างเรามี15คน เหลือเฟือนะครับ โอเคประมาณนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ